สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนนะจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ฮักแพงบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกัน มื้อนี้กับพ่อๆกับช่องแม่ต้าพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคย น้องแย้มเป็นซูเปอร์รถพี่น้องเอ้ย
ไปดีป้าลุง
สิพาน้องแย้มเข้าห้านค้าพี่น้องซื้อแนวกิน
แม่ซื้อนักกินตอนเที่ยง
แม่นตอนเที่ยงบ่ลุงเอ้ย เพราะว่าอันล่อฐานหน่อไม้อันประเทศก็ยังบ่ได้ออกมาอยู่ จักสิได้แกงกินตอนใดว่าซะ
จ้ายัด
แต่ว่าทีมงานขุดห้องน้ำเฮาก็ อยากกินข้าวเลยนี่ก็
แม่
เพราะว่าอันนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนาะ ฮะแม่ต้าก็ซอบมะฮุงแล้วเลย ซอบมะฮุงแล้วก็เลยชวนน้องเยี่ยมไปซื้ออันปี้งไก่กินกับตำมะฮุงก็ลุงเอ้ย น้องเยี่ยมไปซูเปอร์รถ ไปนำกันเด้อปะลุงเด้อซื้อแนวกินพี่น้อง ซื้อแนวกินสู่อันทีมงานขุดห้องน้ำเฮาแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทีมงานขุดห้องน้ำเฮากับเมื่อน้ำแน่ละบ่าวควันกับเมื่อแล้ว แล้วก็บ่าวต้ากับไปอัน ธุระกับลุงเนาะเขาเมือง อันยังบ่หลายคนบ่ได้ดอกบ่ลุงยังเหลือแต่อันน้องอ้อนแล้วก็ น้องเยี่ยมน้องมอดแล้วก็แม่น้องเดือนแล้วก็แม่ต้า กับพ่อแม่เพิ่นนั่นแหละ ก็เลย แม่ต้าก็เลยซื้อ ส่วนส่วนส่วนอันลูกสะใภ้พี่น้องส่วนลูกสะใภ้ไปซื้อปี้งไก่มาซะ มากินกับตำหมักหุ่งพี่น้องตอนเที่ยงมากินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อปะลุงสุขุสุคน มากินน้ำกันเด้อ ตอนนี้กำลังงานใกล้จะฮอดแล้วล่ะใกล้จะฮอดร้านค้าพี่น้อง แล้วสิหาว่าแม่ต้าบ่ชวนกินข้าวเที่ยงนั่นน่ะ กินข้าวเที่ยงก็กินอยู่อัน หน้าลูกไผ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย กินซุ่มกันหลายคนกับทีมงานเฮาแน่ ตำหงแซ่บๆเด้อกินน้ำกันเด้อ เจอกันอยู่ร้านค้าเนาะพี่น้องเนาะ น้องเอ้ยน้องเยี่ยมกำลังเข้า
มานะมา มาเอ็นงานมาเอ็นงาน มาเอ็นงานใส่นี่นะสามปีกูยังมีพออยู่
น้องเยี่ยมกำลังบอกแนวกินพี่น้องเอ้ย
ขอลายป่านนี้ละ
เปียงไก่
แต่ทีนี้เอาว่าน้ำมันเลย เออ
เออ
เออเราท้ามาได้รู้แล้วบักเสื้อเลิกนั่น
เอาจากเปียงน้องเยี่ยม
มันจะเปิด อย่างนี้แหละ
สี่เนาะ
เอา
พ่อบอกสี่
เป็นโนถึงโลกว่า
ฮะ
ไปหยิบเอาไปลูกหลานเรา ไปเร็ว
สี่เปียงพ่อบอก
เรามีได้ได้ขางตู้แซ่ด้วย
แล้วแต่แล้ว
เอายังไงลอย
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์อาจจะขวดคนหนึ่งได้เปิดเอาไปลูกหลานได้ตู้
สี่ก็พอแล้ว
แล้วแต่ว่าสันน้องเยี่ยม
ขวดอันต้องเป็นปองนะหาพันต้องเป็นแก้วนะสี่พัน โดยโดย
ปลาโลเอ้ยสองสี่
ฮะ
สี่ก็พอแล้ว
จักพัน
ฮะพ่อบอก
สิบเจ็ดพันกีบ
สัญญาณว่ามันหลายคน
ไอ้แปลงเมียเด้อสิโอนเงินเฮาเฮาเบิร์นะเบอร์ไอ้แปลงก็ได้จ้ะ จังค่อยแปลงไปกดมาเฮ้อ
น้องไอ้พาน้องเยี่ยมเขาห้านซื้อปิ้งไก่พี่น้อง ซื้อปิ้งไก่กินกับตำหงตอนเที่ยง
ปิ่งมันได้
อ่ะอ่ะนะ
ไม่ได้นำ
ซุก
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ปิ้งละหกพันเนาะ หกสี่สามสี่
อันนี้ค่ายังค่าสปอนเซอร์ปะ
สามสี่พันพี่น้อง
มีปีกไหมเนาะ
เออ สี่ปิ้ง ปลาลงเอ้ย เราซื้ออยู่สี่ปิ้งเพราะมันหลายคน
โอ้ยบูดาดำดำเรื่องบูดาดำดำ
ตะกี้ว่าจะเอาหาน้องเยี่ยมว่าสี่ก็พอแล้วว่าสันน้องเยี่ยมย่านเงินยาเบิด
มีดำก็มูนะ เอ้าเอ้าก็มู
ได้เงินพัน
อ่ะหามาเลยนะ
เอาเมียน้อยพ่อ
อ่ะ ไปเมื่อนำกันปะลุง ทางกับปุ้ย
อันมีโลกละเลขนะมีกุ้มนะออส
แดดกับแดดทางกับเสียกยากๆในจังหน่อยปะลุงเอ้ย
เสนอหน้าห้าเมียน้อยเพิ่มกูละเงือกจ่าย
น้องเยี่ยมกำลังให้น้องเยี่ยมเป็นซูเปอร์ขับรถปะลุงเอ้ย
กูละเงือกจ่ายวะ ก็เลยลอยตาย
พี่น้องเอ้ย ซ้ายโดเลยว่าสัขี่รถกับเบิ้ลในจังหน่อยเพราะว่านี่มันก็สิเที่ยงเลยปะลุง น้องเยี่ยมว่าสัสิรู้สึกหิหิวข้าวอยากข้าวแล้วว่าสัน้องเยี่ยมว่า
แม่
แม่น พาลูกสะใภ้บุกห่าน
ข่าวแต่เศร้าๆโบ
เออเพิ่นขึ้นข้าวแต่เช้า ในการสิฮอดเที่ยงแล้ว
เป็นโมงไป
แม่น
ข้าวฟ้าจ่อยบ่
อืม
นี่ไง อ่า ข้าวฟ้าจ่อย
อืม สาวจอยก็ไปบ่
เปิดแล้วพักแง่นะว่าอยู่เจ๊อยู่เพื่อนเจ๊อำลา
อ้าวสาวจอยนะ
เออ
เออ
ไข่หมู
เออ อืม ให้น้องเยี่ยมเป็นซูเปอร์พี่น้องเอ้ย
วันสวัสดิ์
อ้าว บอกควันไปใส่หน่อยนะ ไปใส่ เว้ยพี่น้องบอกควันกับสาวมวยถามไปใส่เหงือกหัวอีก บ่ยอมตอบว่าเบิ้ลรถไว้อยู่สั่น
เนี่ยจะเพิ่มกระโดดวะ
อ่า
ขอพระเจ้ากับผมรักแต่
แม่น
ไป
มากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อปะลุงเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านกินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงหน้าน้องเยี่ยม ตำหงปิ้งไก่ ตะกี้ว่าจะเอาหาปิ้งแต่น้องเยี่ยมยานเงินไม่ยาเบิดเอาสี่กับพ่อแล้วว่าสั่น น้องเยี่ยมว่าเพราะว่ากับหลายคนบันไดปะลุง อืม ยังเหลือประมาณหาหกคนนี่แหละ เพราะว่า ทีมงานเฮากะ บ่ได้ไปหลายมื้อนี่นะทางเมืองรอบแรง น้องเมดกับพังเมืองรอบแรงว่าซั่นน้องเมดกะ น้องเมดก็อยากมาอยู่ปะลุงเอ้ยแต่ว่าเพิ่นติดธุระเขาโรงเรียน ครั้งแรกพี่น้องที่ได้พาลูกสะใภ้เขาซื้อแนวกินอยู่ห้าน แต่ก่อนกับมาอยู่กับบริบริพาเพิ่นเขาซื้อเพราะว่าแนวกินเขากับซื้อมาบางเทื่อแม่ต้าก็ซื้อมาเลยนะก็เลยบ่ได้เข้า ห้านค้าแต่ว่ามื้อนี้ พาเพิ่นเข้าไปซื้อเองเพราะว่า แม่ต้าบ่ได้ซื้อมาแต่เช้าเนาะเพราะว่าเอื้อยว่าสิหาหน่อไม้แกงนะ
ไม่อะนะแค่ละพอป้าลูกเลย
เกี่ยม แม่หน่อไม้ท่านได้ปอกออกก็สัตว์เกี่ยมผักขะแยะมาใส่แกงหน่อไม้อยู่ปะลุงเอ้ยแต่ว่ายังบ่ได้แกง อดบ่ไหวแล้วว่าสัตว์
นิ้วเผาแล้ว
แม่นลูกสะใภ้หิวข้าวว่าซั่นเพิ่นกินข้าวแต่เช้า จ้าก็เลยชวนเพิ่นไปซื้อปี้งไก่มากินกับตำบักหุ่งถา แกงหน่อไม้ย่านย่านรอบสองโมงพุ่นเด้อ
แม่
แหน่ย่านรอบบ่ายสองพุ่นแหละแกงหน่อไม้ เฮาก็กินข้าวแล้วก็ยังสิได้ดำเนินงานต่อพี่น้องเอ้ย ความคิดก็ว่าอยากขุดให้มันแล้วมื้อนี้แหละ แต่นี่หาค่ำพี่น้อง ก้าวว่า บ่แล้วก็ยังบ่หลายบางเทื่อก็คือสิแล้วนะ กะ หากับผักบ่รู้เฮ้ยขุดแต่เช้ากะ
อาจจะได้เติบแล้ว
หากันขุดเปลี่ยนกันอยู่ เปลี่ยนกันลง หากับผักว่ารอบแรกอย่าให้มันแล้วพังเบิ่งเด้อพี่น้องถ่ารุ่นถ่าดูถ่าชมนำกันเด้อ สุภาพรถเฮาก็สิเร่งๆแหน่จักหน่อยเพอหิวข้าวแห้ง เร่งได้แต่ทางดีนี่แหละพี่น้องว่าทางเข้าหน้าเพิ่นน่ะปุ้ยเร่งบ่ได้
ใช่แน่ก็จะว่าแป้งทางใหม่ตะกี้แม่งคานใช่แน่ว่า
แม่น ตะกี้แห้งกระเต็กไปบ่อยากได้เลย
ที่ข้าก่อนที่โมกแน่ก็
มืนไป
ถ้าเขื่อนก็จะมาได้อีก
แม่ตามาตอนนั้นน่ะรถข้ามจึกไว้ <laughs> มันมันหล่มแห้งบ่ลุงเอ้ยข้ามแบบมันรถน้องมีดข้ามมาแหละ มันหล่มแห้งก็เลย
แม่ก็อยากขึ้นเด้อ
แม่น นี่ก็ใกล้สิฮอดทาง แหว่หน้าน้องเยี่ยมแล้วปะลุง เพราะว่าลงไปนี่มันสิขี่ไวบ่ได้ได้ปะลุงเอ้ย ทางทางทางไปหน้าน้องเยี่ยมปะลุงเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะใครแน่แต่ว่าเพิ่นแป้งนี่แหล้ว เสื่องวางหันน่ะป๊าดในนี่แหละไปจะบ่อยากได้เลย
แม่บอดแม่
แม่น
ก็จะชมมันได้
แม่นเดี๋ยวนี้มันผมแล้วก็ใครแน่แล้ว พอไปได้แน่ กับนั่นนี่แล้วหยางแหง
เออ
ตอนนั้นน่ะ อันนี้ก็เจ้าทมแล้วก็ไข่แหน่แล้วป้าลุง อย่างก็มาหอดห่อ สิได้ลุยน้ำแน่ ทางโอ้ยป้าลุงเอ้ย โหดโห พระเจ้าก็แป้งแก่เขาอะไรเนาะ
อันนี้โค้งลงใกล้เด้
อืม
ทางน่ะกับเพื่อนคือกัน มาไปเมื่อที่ว่า
โค้งกับทางบ้านอันเจอำลานะ เออ
นั่นน่ะนั่นหน่อยนะ
เออเออ
เป็นแบบ เอิร์กโหลด
ข้าเจ้าบ่อยากไปทางนั้นเจ้าก็ลงทางนี้ เลิกบ่ทางนี้ ฮะ เออไปทางนี้ละ ยันยันบ่ค่าไต่ไม่แป้นแผ่นเดียว
โอ้โห โอ้ย
<laughs> ลูกจะพายย่านมาพาแม่ยาทิมแขวอาจารย์ลุง
มาคนเดียวนะกล้าใส่อยู่มาไรโคตรยากปุ๊บเลิกงานไป
แน่ แน่นพาแม่ยาทิมแขวอาจารย์ ใกล้สิฮอดเที่ยงแล้วปะลุงเฮาประกประกันไปซื้อแนวกินเนาะ กินข้าวเที่ยง แล้วปะลุงมาเนี่ยก็สมมาพาควรแม่ตาขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าเด้อปะลุงเด้อสวัสดีคลิปหน้าพบกันใหม่นะจ้าบ๊ายบาย